รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ majorcineplex สาขาวีสแควร์นครสวรรค์ กับ 5 โรงภาพยนตร์เครื่องฉายเลเซอร์ RGB สุดคมชัด สีสันมากกว่า 36 ล้านเฉดสีครบทุกโรงภาพยนตร์
สวัสดีครับ พบกับรายการสองซี้ตีหนัง EP ที่ 36 นะครับผม อยู่กับผมพี่อานาย มาอัปเดตหนังพาเพลินประจำวันที่ 2 และ 3 กรกฎาคม 2568 นะครับ จะมีภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่องอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกประจำสัปดาห์นี้นะครับผม เอาใจภาพยนตร์สำหรับคนรักไดโนเสาร์ระดับตำนานแบบ masterpiece มากๆนั่นก็คือเรื่องของ Jurassic World นั่นเองนะครับผมกับภาคใหม่ ซึ่งครั้งนี้รับรองได้เลยว่าระทึกตื่นเต้นประทับใจยิ่งใหญ่ฟอร์มยักษ์เหมือนกว่ายิ่งกว่าเดิมนะครับผมยิ่งกว่าครั้งไหนเลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Rebirth หรือ Jurassic World กำเนิดชีวิตใหม่นะครับผมเป็นเรื่องราวภาคต่อ 5 ปีหลังจากภาค Dominion นะครับผม เรื่องราวของกลุ่มวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้ออกไปค้นพบดินแดนใหม่ ซึ่งได้พบกับไดโนเสาร์นะครับผม ซึ่งมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่า พวกเขาจะต้องผจญภัยกับอันตรายจากไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้าง และพวกเขาจะสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้หรือไม่ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผม ดูตัวอย่างแล้วตื่นเต้นระทึกน่ากลัวและน่าดูมากๆครับผมเป็นหนังฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ที่คุณไม่ควรพลาดไปรับชมในโรงภาพยนตร์เลยนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Rebirth Jurassic World กำเนิดชีวิตใหม่ 2 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เข้าฉายวันพุธนะครับผม โอเคครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเข้าฉายวันที่ 3 กรกฎาคมกับภาพยนตร์เรื่อง เซนิเทนโด ร้านลึกลับกับขนมวิเศษ The Movie เป็นเรื่องราวของร้านขนมลึกลับแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่ง เจ้าของร้านเขาจะให้ขนมซึ่งเหมาะสมกับแต่ละคน แต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ได้ขนมไปแล้วเกิดใช้ผิดวิธี ก็อาจจะเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นมาได้อย่างที่คาดไม่ถึงนะครับผม ใครที่ชอบภาพยนตร์ญี่ปุ่นแบบว่าแฟนตาซีผจญภัยแบบน่ารักสดใสได้ข้อคิดคติสอนใจ ก็แนะนำเลยครับห้ามพลาดกับเซนิเทนโด ร้านลึกลับกับขนมวิเศษ The Movie 3 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และนี่คือทั้งหมดของหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมซึ่งเข้าแค่ 2 เรื่องนะครับผม ก็ไปรับชมกันได้ในโรงภาพยนตร์ครับ ก่อนจากกันไปครับมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆกันดีกว่ากับ บัตรสมาชิก M Pass นะครับผม รายเดือนเริ่มต้นเพียง 250 บาทสำหรับนักเรียนนักศึกษาและ 350 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับผม มาสมัครกันเยอะๆนะครับ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่รอคุณผู้ชมอยู่ไม่ว่าจะเป็น Jurassic World Rebirth Superman Karate Kid Legend Fantastic Four นะครับผม What I Know What You Did อะไรสักอย่างนะครับผมจำชื่อผิดถ้าชื่อผิดขออภัย I Know What I Know What You Did นะครับผม โอเค แล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับผมซึ่งคุ้มค่าแน่นอนครับผมกับการสมัคร M Pass นะฮะ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งครับกับ Mega Movie Pass กับเซตบัตรชมภาพยนตร์สุดคุ้มในราคาเพียง 799 บาทกับบัตรชมภาพยนตร์ 4 ใบสามารถดูหนังได้ 3 เรื่องนะครับ ก็คือ How to Train Your Dragon Megan 2.0 และ Jurassic World Rebirth นะครับ ได้น้ำอัดลม 4 แก้วพร้อมป๊อปคอร์น 2 กล่องและกระเป๋าน่ารัก Limited Edition จาก Jurassic World Rebirth อีก 1 ใบนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นใหม่นะครับผมล่าสุดเลยนะครับเพียงคุณซื้อเซตไก่ย่าง 5 ดาวนะครับผมเริ่มต้นที่ 229 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะในไลน์ของไก่ย่าง 5 ดาวนะครับ รับทันทีครับบัตรชมภาพยนตร์ 1 ใบและน้ำ 2 แก้วนะครับผมหาซื้อได้แล้ววันนี้ในไลน์ของไก่ย่าง 5 ดาวนะครับผมตั้งแต่วันที่ 27 เดือนมิถุนายนไปจนถึง 31 กรกฎาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับ รีบไปตามกันเยอะๆคุ้มค่ามากๆครับได้ทั้งทานไก่ด้วยได้ดูหนังด้วยนะครับผมกำไรสุดๆเลยครับผม ได้น้ำ2แก้วด้วยเนาะโอเคครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Major นะครับและถ้าเกิดมีความผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของสตีหนังประจำวันนี้ผมพี่อานายขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย